สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ร้อนๆเลยนะคะ เรื่องมาตรการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติครั้งใหญ่ของไทย ที่ตอนนี้เหมือนจะพุ่งเป้าไปที่กัมพูชาเป็นหลักเลยนะคะ
ครับผม
เรามีข้อมูลจากหลายทางเลยทั้งแถลงจากรัฐบาล รายงานข่าว แล้วก็มีข้อมูลจากองค์กรระหว่างประเทศด้วย
ครับ
คือเหมือนว่านายกแพทองธารเรียกประชุมด่วนเลยใช่ไหมคะ หน่วยงานความมั่นคงมากันครบ
ใช่ครับ ทั้งกลาโหม ต่างประเทศ ดิจิทัล มหาดไทย ผบสส ผบตร เลขาสมช มาหมดเลย คือต้องการยกระดับการแก้ปัญหา โดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละครับ ตัวปัญหาใหญ่เลย
อ๋อ ที่บอกว่าสร้างความเสียหายเยอะมาก
ครับ ประเด็นคือแก๊งพวกเนี้ยเขาย้ายฐานกัน หลังจากเราไปกดดันหนักๆที่ฝั่งเมียนมาคาดว่าเสียหายไปน่าจะราวๆ30,000 ล้านบาทได้
ๆ30,000 ล้าน
ครับ ตอนนี้เลยหนีมาฝั่งกัมพูชาแทน แล้วที่น่ากังวลคือข้อมูลจาก UN นะครับ เขาชี้เลยว่ากัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลกไปแล้ว
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ประเมินมูลค่าทั่วโลกนี่อาจจะถึง 6 แสนล้านบาท
6 แสนล้าน
ครับ และมีข้อสังเกตว่ารายได้ประมาณ 40-60%ของ GDP กัมพูชาเนี่ยอาจจะมาจากธุรกิจสีเทาพวกนี้ ทั้ง call center ฟอกเงิน
ตัวเลขน่าตกใจมากจริง ๆ ค่ะ ทำให้รัฐบาลไทยต้องเอาจริงเอาจังประกาศยกระดับปฏิบัติการครั้งใหญ่ แถมยังเสนอตัวเป็นศูนย์กลางความร่วมมือระดับภูมิภาคด้วย
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือตั้งเป้าชัดเจนมาก ต้องการเห็นผลใน 3 เดือน มี KPI วัดผลกันเลย
โห เร็วเหมือนกันนะคะ งั้นเรามาดูกันหน่อยค่ะว่ามาตรการรอบด้านที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ ถ้าดูด้านความมั่นคงก่อนเลยนะฮะ ก็คือคุมเข้ม 7 จังหวัดชายแดนติดกัมพูชา แบบว่าจำกัดเวลาเปิดปิดด่าน ห้ามคนนอกรถยนต์เข้าออก ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริง
อ๋อ ยกเว้นพวกป่วยหรือนักเรียนนักศึกษา
ๆ ครับประมาณนั้น แล้วก็ที่สำคัญคือห้ามนักท่องเที่ยวต่างชาติเด็ดขาดเลยนะ ที่จะใช้ชายแดนข้ามไปเล่นการพนัน
อันนี้ชัดเจนมาก
ใช่ครับ แล้วก็ตรวจเข้มเที่ยวบินไปเสียมราฐด้วย เพราะมันใกล้ปอยเปต
อ๋อ แหล่งคาสิโน แหล่งที่อาจจะเป็นที่ซ่อนของแก๊งพวกนี้
ครับผม แล้วก็เสริมกำลังทหารตามแนวชายแดนเข้าไปอีก
อืม ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเอาจริง
ครับ ส่วนด้านเทคโนโลยีก็มีศูนย์ AOC ที่เร่งไล่บี้พวกบัญชีม้า เส้นทางการเงิน ทำงานกับปปงเพื่อยึดอายัดทรัพย์สิน
ค่ะ แล้วมีมาตรการที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ จุดที่น่าจับตาคือการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ตัดสัญญาณ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่สัญญาณมือถือนะ แต่รวมถึงตัดสัญญาณผ่านประตูอินเทอร์เน็ตใต้น้ำที่เชื่อมไปกัมพูชาเลย
โห อันนี้แรงจริงค่ะ ตัดเส้นทางใต้น้ำเลยเหรอคะ
ครับ เป็นมาตรการที่ไม่ธรรมดาเลย สะท้อนว่าเขาเชื่อว่านี่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของพวกเครือข่ายอาชญากรรม แล้วก็อาจจะเป็นการส่งซิกกดดันไปถึงบางกลุ่มในกัมพูชาด้วย
อ๋อ ที่อาจจะรู้เห็นหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ นอกจากนี้ยังมีมาตรการทางเศรษฐกิจด้วยนะ คือขู่เลยว่าถ้าพบว่าไฟฟ้าหรือน้ำมันที่ส่งออกไป ถูกเอาไปใช้เอื้อประโยชน์ให้แก๊งพวกนี้ ก็จะระงับการส่งออก
อ๋อ ใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจกดดันอีกทาง
ครับ แล้วก็ตรวจเข้มสินค้าอื่นๆด้วยว่ามีการนำไปใช้ผิดกฎหมายไหม
ถือเป็นมาตรการที่เข้มข้นรอบด้านจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ต้องดูแลคนไทยที่อาจจะเดือดร้อนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีเตรียมมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร SME แถวชายแดนไว้เหมือนกัน ช่วยหาตลาดอะไรแบบนี้
ค่ะ แต่มาตรการแรงขนาดนี้แน่นอนว่าต้องกระทบคนแถวนั้นทันทีเลย โดยเฉพาะที่สระแก้วเห็นว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นเหมือนกัน
ชัดเจนเลยครับที่สระแก้ว ทางกองกำลังบุรพาประกาศเพิ่มเลย ตั้งแต่ 23 มิถุนาเนี่ย ห้ามมอเตอร์ไซค์ป้ายทะเบียนกัมพูชา หรือรถดัดแปลงสภาพ แล้วก็พวกรถเข็นสองล้อขึ้นไปของชาวกัมพูชาเนี่ย ห้ามเข้าไทยผ่าน 5 ด่านในสระแก้วเลย ทั้งคลองลึก หนองเอียน เขาดิน ตาพระยา หนองปลือ
อ้าว แล้วทีนี้คนที่เขาข้ามมาทำงาน ค้าขายทำยังไงล่ะคะ
ก็เกิดความสับสนวุ่นวายพอสมควรครับ โดยเฉพาะที่ด่านคลองรถนี่คนเยอะ
เห็นภาพข่าวเลยค่ะ มีผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามมาประจำก็กังวลเรื่องค่าปรับเอกสาร ถ้าเอารถเข้ามาจอดทิ้งไว้ไม่ได้
ใช่ครับ เห็นว่าค่าปรับวันละเป็นพันเลยนะ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับพ่อค้าแม่ขาก็รีบขนของกลับ คนรับจ้างเข็นของก็บอกว่าช่วงนี้มีแต่คนจ้างให้เข็นของกลับกัมพูชา
ผลกระทบมันลงไปถึงระดับชาวบ้านจริง ๆ
ครับ เสียงสะท้อนจากชาวกัมพูชาที่ค้าขายแถวนั้นก็กังวลกันมากเรื่องเศรษฐกิจทั้งสองฝั่ง เพราะมันพึ่งพากันอยู่ เขาก็วอนให้รัฐบาลคุยกันดีๆ หาทางออกแบบสันติ แล้วก็นึกถึงคนทำมาหากินตัวเล็ก ๆ ด้วย
ค่ะ สรุปแล้วปฏิบัติการครั้งนี้ของไทยก็คือเอาจริงเอาจัง เข้มข้นมาก มีเป้าหมาย มีกรอบเวลา 3 เดือนที่ชัดเจน
ครับ ชัดเจนมาก
ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่ามาตรการแข็งกร้าวที่เน้นความมั่นคงมากๆ แบบนี้ ที่มันกระทบชีวิตคนชายแดนโดยตรง
ครับ
มันจะสร้างสมดุลกับการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน แล้วก็เศรษฐกิจท้องถิ่นในระยะยาวได้ยังไง
ใช่ครับ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมาก ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับว่าผลจะเป็นยังไงต่อไป